วางแหละ เออ ทีนี้พอดีพี่อ่ะจะเริ่มแล้วเนี่ย เห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวแบบเป็น production ที่แบบอลังการขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อไฟ LED อะนะ ไฟกองถ่ายอะเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปซื้อที่ Fortune นะคะ เด็กๆ ตอนนี้เอาไฟ อันนี้ก็ไม่กิ๊กก๊อกนะ เออ อันนี้ก็ไฟแบบประมาณนึง แต่มันเป็นไฟแบบไฟไลฟ์สดอะ พี่ซึ่งพี่ดูในกล้องพี่ว่าโอเคนะ พี่ว่าโอเคทีเดียวเลยอ่ะเขาบอกว่าทฤษฎีคือเลยว่าอย่ายืนติดกับพื้นหลังมากเกินไป ถ้ายืนติดกับพื้นหลังคุณจะมีเงาทันที เพราะว่ายืนผิดมาตลอดไงอ่ะคราวนี้เข้าเนื้อหากันดีกว่า เราอย่าร่ำไร <laughs> นะอ่ะโอเคค่ะ เนื้อหาคือคำว่าเพื่อที่จะนะคะ ทุกคนทุกคนต้องจดอย่างแรงอ่ะพี่เปิดไมค์ทุกคนก่อนไหมอ่ะทักทายพี่นิดนึง ช่วยอย่าทำให้พี่แบบเหมือนเสมือนว่าเหมือนอยู่คนเดียวนะคะอ่ะเพื่อที่จะเห็นยังเห็นยัง ช่วยทักทายพี่นิดนึงว่าเอ้ยตอนนี้เรายังมีตัวตนกันอยู่มาโนเบล
เห็นครับ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ดีมากค่ะ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะคะลูกคิด
อยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
มาหรือยังคะ รู้แล้วค่ะ <laughs> ดีมากเออทุกคนมีตัวตนนะคะ ในคลาสนี้นะคะ เพื่อที่จะมีอะไรบ้างที่เมื่อกี้สอนไปเอาขอหนึ่งคำ
In order that ครับพี่
in order that สุดยอด ขอตระกูลมันเลยได้ไหมคะ ขอเอาอาอึมอาซออาม่าเลยได้ไหมคะ in order that แล้วมีอะไรอีกคะ
อ๋อ teacher โดยผมขอไม่จดนะ
จ้ะ จดค่ะจดจะแคปหน้าจอก็ได้ค่ะ
แคปเดี๋ยวถ่ายหน้าจอก็ได้นะไม่ว่ากัน
แคปได้ค่ะ แคปได้ค่ะ แต่อยากให้จดค่ะไหนๆอุตส่าห์มาเรียนแล้วก็จดไปเถอะค่ะนะคะ อยู่บ้านว่างๆค่ะ มืออาจจะเหงาได้ in order that แล้วมีอะไรอีกคะ นิดนึงเร็ว
So that ครับพี่
so that ค่ะ สุดยอดมากค่ะ so that นี่คืออยู่ติดกันนะคะ so ปกติแปลว่าดังนั้น so that จะแปลว่าเพื่อที่จะไว้บอกวัตถุประ
สง
สงค์ดีมากนะคะ นี่คือ so that ค่ะ ขอตัวที่สามค่ะ
teacher นุ้ย
ค่ะ
ถ่ายคลิปก็ได้นะไม่ว่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไลฟ์อยู่ค่ะกระเต็นไปดูในไลฟ์ก็ได้ค่ะ ไลฟ์เราจะเก็บไว้ดูอีกสักกี่รอบก็ได้ค่ะอ่ะ in order that so that แล้วมีอะไรอีกคะ in order อะไรคะ
In order to ครับพี่
เออ in order to แล้วอะไรอีกคะ อันนี้ตัว e นะคะ โอ้โหปากกาใหม่ มันอาจจะติดกระดานดีไปนิดนึงอ่ะสี่คืออะไรคะ ถ้าเป็นตระกูล so อะคะ so อะไรคะ so ตึ๊ด to ค่ะ ตึ๊ดคืออะไรคะ so ตึ๊ด to ค่ะ ใครทายได้บ้างอะตอบในช่องแชทค่ะ so ตึ๊ด to คืออะไรคะ เต่าช่วยหน่อยค่ะ so ตึ๊ด to ค่ะ รู้สึกว่า ไม่ซีเรียสค่ะแต่ก็ซูมออกก็ได้จะลองซูมออกก็ได้นะ เราเป็นระบบอัตโนมือนะเราทำได้หมด <laughs> เราทำได้หมดจริงๆเราซูมเรายังต้องดูแล้วว่าเราซูมเข้าหรือเราซูมออก อ้าวแบตอ่อนค่ะที่รักแบตหมดค่ะ พี่รีบตืดเลยนะคะ so as to ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจบตรงนี้ก็ได้อะ so as to ค่ะแบตมันไล่ล่าเราแล้วค่ะ so as to นะคะอ่ะเด็กๆค่ะเราไม่ร่ำไรนะคะเราจะบอกเลยว่าความแตกต่างของมันคืออะไรนะคะตรงนี้นะคะถ้า in order that พวกเนี้ยนะคะลงท้ายด้วย that ค่ะมันคือเพื่อว่าจำไว้นะคะลง that พวกนี้มันพอแปลว่าว่าปุ๊บมันจะบวกประโยคนะคะเห็นไหมรีบขึ้นมาทันที บวกประโยคนะคะในขณะที่ in order to กับ so as to ค่ะหลัง to บวก verb ยังไงเอ่ยแล้ว บวก verb ช่องเท่าไหร่เร็วช่วยตอบหน่อยแบตจะหมดแล้ว
บอกว่า
ช่องหนึ่งครับช่องหนึ่ง
หนึ่งฮะ
ช่องหนึ่งไม่ผันไม่เติม ses ดังนั้นที่พี่บอกว่าฉันเรียนหนักเพื่อว่าฉันจะได้สอบผ่านประโยคตั้งต้นนะพี่จะพูดว่า I study hard เหมือนกันทั้งคู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น1กับ2เนี่ยพี่จะพูดว่า I study hard in order that I will pass the exam ประโยคก็คือ I will pass the exam นะคะ นี่คือประโยค I will pass the exam นะคะอ่ะจบไว้ตรงนี้ the exam I will pass the exam นะคะนี่คือประโยคค่ะ ปากกาใหม่เกินค่ะสีติดดีมากนะ ในขณะที่ถ้าสมมติว่าพี่เป็นอันล่างนะคะ3กับ4ลงท้ายด้วย to พี่ก็จะบอกว่า I study hard in order to pass the exam นะคะประมาณนี้ค่ะ Pass the exam สังเกตนะคะว่า สรุปเอาโดยสรุปสั้นๆเลยละกันก็คือว่า คำว่า order นะคะทุกคนปกติเคยเรียนมาแปลว่าคำสั่งค่ะแต่ณวันนี้นะคะรู้ไว้เลยว่าเวลาเป็น in order to in order that มันจะแปลว่าเพื่อว่าแล้วเพื่อว่าเนี่ยมันจะมีตระกูลที่ลง that กับตระกูลที่ลงท้ายด้วย to นะคะซึ่ง โจทย์จะเทสว่าเฮ้ยมันจะต่อด้วยอะไรถ้าลง that มันแปลว่าว่ามันจะต่อด้วยประโยคในขณะที่ถ้ามันเป็น to มันจะบวกด้วย verb ช่องที่1ไม่ผันไม่เติม ses อ่ะพี่ฝากไว้ประมาณนี้เนาะโอเคจริงๆคือจุดประสงค์วันนี้ที่พี่จะลองกล้องลองไฟเฉยๆนะคะอ่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ bye bye ค่ะแล้วก็ยัง stay tuned อยู่กับ Zoom ต่อไปนะคะส่วนทางบ้านพี่ก็ bye bye เลยนะวันนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะเราเจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้าหรือกลางๆอาทิตย์อาจจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ